สวัสดีค่ะนี่นะคะก็เป็นปี่เซียะเรียกทรัพย์นะคะ เรียกได้ว่ามาเป็นกองทัพกันเลยทีเดียวนะคะ มีหลากหลายสีมากๆเลยนะคะ ใครถูกโฉลกสีไหนนะคะ จิ้มไปที่สีนั้นได้เลยเนาะมีตัวคู่ตัวเดี่ยวนะคะ มีขั้นบอลทองด้วยเนาะแบบนี้ก็เรียกว่าขั้นบอลทองนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวใหญ่ ๆนะคะสำหรับข้อมือผู้ชายแบบนี้นะคะ สวยมากเลยนะแบบเนี้ย อืมค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สอบถามราคากับทางแอดมินได้เลยจ้าเสริมมงคลโชคลาภนะคะทำมาค้าขายนะจ้า ใครสนใจนะคะ สอบถามราคาได้เลยค่ะ อันนี้ก็หินไหมทองสวยๆแบบนี้นะนะคะ นี่ก็เป็นเม็ดหินไซส์ใหญ่ของทางร้านเราเลยนะคะ เหมาะกับคุณผู้ชายนะคะ หรือว่าพี่ผู้หญิงนะที่อยากใส่โชว์ปี่เซียะตัวใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ คือใครเห็นนะคะ เป็นอันต้อง